สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ สวัสดีเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องของความแตกต่างระหว่างเจลโกนหนวดและก็โฟมโกนหนวดนะครับ ที่ที่โบ๊ทถืออันดับแรกก็คือโฟมโกนหนวดนะครับ แล้วก็ที่โบ๊ทถืออยู่ทางมือขวาก็คือเจลโกนหนวดนะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมใช่ไหมครับว่า สองอันนี้ แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยว เชิญชมได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเรามาดูเนื้อของเจลโกนหนวดกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เนื้อเจลนี่จะเป็นสี เอ้ยไม่ใช่ครับ คือ ถ้าถ้าเปิดไอ้ถ้าเกิดกดแรกๆนี่ก็คือ เนื้อเจลมันจะเป็นสีเออสีฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ พอเขย่าแล้วมันปุ๊บสี สีมันจะขาวนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ พอพอเรา พอเราถูแล้วมันจะสีเป็นสีขาวทันทีนะครับ เอิม คือว่าไอ คือว่าเจลโกนหนวดนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีฟ้าเสมอไปนะครับบางทีอาจจะเป็นสีแดงบ้างสีส้มบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละเดี๋ยวลอง โฟมโกนหนวดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อมาก็ลองดูของโฟมโกนหนวดกันแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเขย่านะครับ นี่ครับ เออแต่ว่าเออ พอเราบีบแล้วโฟมพอเราบีบโฟมโกนหนวดแล้วนี่ มันจะออกออกได้เยอะกว่าของเจลโกนหนวดอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับไม่จำเป็นต้องเขย่านะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องถูนะครับนี่ครับ มันจะออกเนื้อมานะครับนี่ เอิม เจลโฟมโกนหนวดที่โบ๊ท ทดลองอยู่นี่นะครับมันกลิ่นมะนาวนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่อันนี้ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาว่าเป็นการโจมตียี่ห้ออีก ท่านผู้ชมพอรู้แล้วใช่ไหมครับว่าระหว่าง โฟมโกนหนวดและเจลโกนหนวดแล้วนะครับ เออนี่ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ อย่างไหนก็ใช้ได้หมดนะครับยังไงก็ขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอตัวโกนหนวดก่อนแล้วกันลืมโกนหนวด